Hello everyone กราบสบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน ขอวันนี้ให้เป็นวันดีกับทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อจ้า ลงมาชมบรรยากาศกลางทุ่งนาเจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะ ว่าข้าวผู้ใดพอเกี่ยวแล้ว ข้าวผู้ใดเหลืองแล้ว ข้าวผู้ใดบ่ทันได้ออกนะคะ ตื่นมาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ คือไปถ่ายมุมสูงมาเห็นบรรยากาศ เดี๋ยวลงมาแทบจะถ่ายยังบ่เห็นเลย มันเป็นแบบคล้ายๆทะเลหมอก ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้ว ตะเว็นพุ้น มันยังมืดคืออยู่พี่น้อง ด้านหลังจะเป็นข้าวยายรุ่นพี่น้อง จะเป็นข้าวยายรุ่น ยังมานอยู่บ่ทันออก กำลังออก อันนี้ข้าว อันนี้ข้าวพี่น้อง อันนี้ข้าวยายลีจ้ะ ข้าวยายลี เพิ่นใส่ข้าวดอแล้วครึ่งทุ่ง ยายลีใส่ข้าวดอครึ่งทุ่ง ข้าวกลางเพิ่นน่ะบ่หลายไฮ่ดอก ที่หน่อยหนึ่ง นี่ข้าวยายลีพี่น้องก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะ ต่อไปเป็นข้าวยายแหล่เด้อบัดนี้ ข้าวของคู่แฝดพี่น้อง ข้าวของคู่แฝดเด้อ เลี้ยวไปก็ฮู้เลย มันเหลืองกว่าหมู่ เบิดท่งนี่ข้าวเพิ่นเหลืองกว่าหมู่ มันสิพอเกี่ยวได้พี่น้อง แค่อีกมื้อสองมื้อมันก็พอเกี่ยวแล้วนี่ พุ้น สุดแถวเลยนะ ข้าวยายแหล่พี่น้อง แล้วก็เหลือบ่กี่ไฮ่นะหั่นเนี่ย เหลือเขตนี้ลงนี่ ตักใส่ข้าวเจ้า นี่ข้าวยายแหล่เหลืองแล้ว ถ้าแดดอีกมื้อสองมื้อนี่ก็พอเกี่ยวแล้ว ก็ถือว่างามเด้ ข้าวยายนางแหล่ สรุปปีนี้นางก็สิได้เกี่ยวก่อนนะจ๊ะ บัดข้าวยายลีก็พันธุ์เดียวกันนะฮะ แต่มันทั้งกะเหลือง ข้ามฟากมาจ้ะ ข้ามฟากมาก็เป็นของพ่อใหญ่เลิน โอ้ ของพ่อใหญ่รุน เป็นของยายรุน ยังมานอยู่จ้ะ พวกอันเนี้ย ของยายรุนทั้งก็สิออกเนาะ พุ้นแหละ ตั้งแต่ตู้พุ้นละลงมา ลงมาก็บ่ได้เบิดดอก ก็ฮอดนี่ เดี๋ยวจะไปดูของพ่อใหญ่เลินนะจ๊ะ พาเลาะเบิ่งข้าวมื้อนี้จ้ะ พาเลาะเบิ่งข้าวนะคะ บ่อยากเบิ่งก็ต้องเบิ่งค่ะ ผู้ใดบ่เบิ่งก็บ่ถืกเลขนะคะ เบิ่งคลิปนางก่อนค่ะ จะคอยนั่งถ่าลุ้นเลขนะคะ สำหรับข้อเลขหลายคนก็โอ้ย อัมราเก็บเงินแน่ไว้แน่จ้า โดยก็ซื้อบ่ได้พอได้ลุ้นนะพี่น้อง บ่แม่นว่าซื้อจนทุกข์ ก็ครอบว่าอยากรวยนั่นแหละ อยากได้มีเงินเพิ่มต่อยอดนั่นแหละจ้า ต่อยอดเงิน คันมันถืกมันก็ได้ต่อ คันบ่ถืกซื้อโดนกินก็หักไปค่ะ นะ บรรยากาศอยู่ ฮู้ ดีสุดๆ เลย หญ้าซะมาหลายแท้ บ่ได้มาตัดหญ้าคันนี่เนาะ เอามือให้ลูก ให้มันเด็ดๆ อ่อนบ่ มาเลาะเบิ่งหญ้าก่อน เออ มึงสิเอามาตัดแถวคันนี่ก่อน เออ หญ้าหลาย หญ้าหลาย หญ้าหลายหลายพี่น้อง เขาอยู่พญาเลิน อันนี้จะเป็นเขาอันนั้นเพิ่นนี่ ข้าวเจ้าพี่น้อง สูงๆ แบบนี้เบิ่งก็ฮู้ เป็นข้าวเจ้า อันนี้ข้าวพญาเลินกับพี่น้องเอ้ย สุกพอปานกันกับของยายลี นี่ ขึ้นไปนี่ นี่ ฮอดเขตตูบเพิ่นลงมานั่นแหละ เขตตูบลงมานี่ เหลืองเลยจ้ะ ข้าวพญาเลินก็ซื้อว่างามพี่น้องท่านนี้ เพราะว่าเพิ่นน่ะดู ดูหาขี้หมูมาใส่นะพี่น้อง ใส่ข้าวเพิ่น มันก็เลยบ่ค่อยเปลืองเด้ บ่ค่อยเปลืองหยัง บ่ค่อยเปลืองปุ๋ย ปุ๋ย งามจ้ะ แถวนี้งาม ต่อไปนะก็นาเฮือ หม่องเลี้ยงงัว ที่เหลือแม่นเพิ่นใส่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าเพิ่น ข้าวดอเพิ่นเคิ่งท่ง เลยเคิ่งอีก เฮ้ย มาหากินบักสีดา มีบ่จ้า บักสีดาแซ่บ บักสีดาแซ่บ ถือว่างามอยู่นะพี่น้อง เม็ดตีบบ่ค่อยหลาย เต็มนกเต็มหน่วยค่ะ หญ้างามอีหลี เพิ่นยังขายหาไร่ปล่อยน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเพิ่นสุก สิแห้งบ่จ้า สิแห้งบ่ เป่งจนลุบลูบเนาะ ข้าวเพิ่น พ่อใหญ่เลินจะว่าลงไป ยามรอบ ยามหยังรอบป่าบ่ แล้วก็สิส่องเบิ่งแต่ว่า ฮะ ตอก เขาบอกอ่อยบ่ เรื่องมัน ออกพรรษา พ่อใหญ่คายว่าออกพรรษาสิได้เกี่ยวค่ะ พุทราฝนก็สิตกมาเบิดมื้ออีก
มื้อนี้ก็ 9 ค่ำเลย
อีกจักมื้อออกพรรษา
9 ค่ำ 10 ค่ำ 11 ค่ำ 12 ค่ำ 13 ค่ำ 14 ค่ำ อีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกอาทิตย์หนึ่งนะ แม่นเจ้าใส่ข้าวแนวเดียวกันอยู่ โอ้ย ซ้ำสิงามฮอดพุ้น
หั่นแหละ เดี๋ยวนี้เพิ่นอยากได้ขาว
บัดเขตลงไปหั่น โอ้ย ค่าคืนพี่น้องเอ้ย
ผมไม่ค่อยใส่ เขาบ่ได้อยากเอาเลย ข้อยเคยใส่ข้าวนี่จนสุด ข้อยก็มันบ่ได้ตกต่ำแบบนั้น
แม่น
อันนี้มีแต่อันใดเขาก็อยากได้ ห่วย เอาเบิ่งว่าบัดบ่ปากเลยบัด เพราะว่าคันคือข้าวอันนี้ข้อยนี่ก็ได้ซ้ำเก่าข้าว บ่หลุดเด้ ข้าวน่ะก็งาม งามเกินแล้วก็มันก็เบาเนาะ ขี้ร้ายเกินแล้วก็มันบ่ได้ ก็ซ้ำกลางพอดีบ่งาม
พอดีเท่านี้ ทางหลังเจ้าของกูแฝดนะ ของยายแหล่ละใส่เบิดท่ง
เบิดท่งแล้วเขาก็ขาวๆคือกัน
ขาวๆว่าลงไปหั่นหน่อยนึงอะ
เออ ขาวๆแล้วผู้จุ่มเท่านี้ออก
ก็บ่
คูณแบบเหลือแต่ตัวขาว บาดเพิ่นมาใส่ตะกร้า เพิ่นติ้วกล้าเพิ่นบ่พอเลย คือขาวๆอีก แค่นั้นฝนถิ่มช่วงนั้น เรียบร้อย บ่อนโน้นเพิ่นเอาขาวๆไปใส่
ดึงเก่าเพิ่นพี่น้อง
มันข้าวน่ะฝนลดลง
ฝนลดบ่
เออ 30 หาตี 1 ฝนลดลง เวลา 2-3 วัน ผู้ 4 หา 6 นี่สิมีมาอีกรอบนึง
4 5 6 สิมี
เกี่ยวแล้วช่วงนี้ ข้าวฝนลดลงแล้ว มื้อนี้ว่าสิไปตัดข้าวแต่ดำ แต่ดำโทรมา
พยายามตัดข้าวบ่มี
วันละ 400 เพิ่นว่าตัดให้เพิ่น แต่เตี้ยได้เห็ดปวกแล้วมื้อเช้านี่ เปล่านำเรา
ไผ
แต่เตี้ยเจิดนะ เนี่ยยายลีกำลังสิล้างแกง
เจ๊ไง
นะ กับกบแน่ เห็ดปวกแน่ เอาหัวโคมมาซื้อ หัวโคมซื้อนะ มันเบิด มันขาดเลย
เห็ดปวกหยัง เห็ดปวกดำน้อยนะ
บ่เหลียว ดอกบักใหญ่เลยนะ นี่จะจูมใหญ่
เดี๋ยวพ่อแกง พ่อแกงบอก
เออ พ่อแกง เบิ่งบ่ยายลีล่ะ
เห็ดปวกออกอีกแล้ว ฮัลโหล พี่น้องจ๋า มาถึงเวลาพาจากกันนะจ๊ะ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะจ๊ะเด้อ